นะ
ไฟ
รถยนต์กระบะชนกับจักรยานยนต์
ไฟเขียวเนี่ยตรงนี้ เพราะว่าตรงคุณ ตรงพี่คุณแม่เนี่ย
นะ อ๋อบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งราย
ครับไฟเขียวครับ
โอ้ไม่น้อยละ
ไม่น้อยไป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 
นอนอยู่อีกหนึ่งราย
ไปไง
ไปแจ้งกู้ชีพด้วยแล้วกัน ไม่มีไม่มีสติรายหนึ่ง
ไฟจะไปงานงานศพกันแน่
อ๋อ
พี่น้องคุณเนี่ยแอบเนี่ยแบบยังแล้ว เพราะว่ามัน มันไฟเขียวได้ทั้งพี่
อ่า อ่าสองแปดได้ทีมงานประสาน
ทั้งคุณเป็นไฟแดงผมว่าจะไป
อ่าโอเคครับ
ผมเลย ผมอยากไปแล้วทั้งคุณเพราะว่ารถทั้งคุณมันจอดทั้งพี่มันแม่ทั้งใดอีกเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ทั้งพี่มันแม่นี่มันใจเหตุเลย
อ๋ออ่ะอันนี้เจ้าขี่นี่บอกโอเคใบขับขี่มาไม่เอ่ยอ่ะ
แม่นครับ
อันนี้เจ้าขี่มอไซค์เนาะ
ครับ
เออ
ผมแม่น้ำแรงคุณบอกว่าไปรถทั้งคุณ
อ๋อเออโอ
มันจอดแล้วแน่ไฟเขียวทั้งพี่ผมก็เลี้ยวไปทั้งคุณ
อ๋อ โอเค
หักทั้งพี่แม่แล้วพอดีเลยครับ
อ๋อโอเคครับเข้าใจเดี๋ยวร้อยเวรสิมาเด้อเดี๋ยวให้การกับเราเดี๋ยวเอาใบขับขี่บัตรประชาชนมานำบ่เออเดี๋ยวให้ร้อยเวรเพิ่น อ๋อ อ่าระวังรถเด้อ อืม อ่ะค่อยๆไปเด้อรถชนกัน อ๋อเออโอเคเดี๋ยวรอร้อยเวรมาเด้อประสานร้อยเวรแหละ
ครับ
เออ
ขอความกรุณาด่วนนะครับ
เออเชี่ยวแจ้งหนึ่งหกเก้าเลยเนาะมันโอเค อ๋อได้สติอยู่เนาะเออ อย่าฟ้าไปขยับเราแฮงเด้อคุยกับเราซื่อๆเด้อเออคุยกับเราแต่อย่าเพิ่งไปขยับเพราะบ่จักมันหญิงหังหยังฮักแน่
ผมก็ ไปเลย
อยู่ใส่นะหัน
ฮะ
อยู่ใส่นะเพิ่นหักเขามานะ
บ่อ๋อโอเคโอเค
เขาแล่นเล่นขวามาอย่างนะ
บ่เออโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเฮาจังไขการก็ร้อยเวรเดี๋ยวเพิ่นมาสิถามดอกนะครับเป็นจังได อ่าเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวทาร้อยเวรบางทีเกิดเหตุก่อน
ยับยับก็เลยบ่
อ่า
ยับรถบ่
เดี๋ยวเอาไว้นี้ละเดี๋ยวเพิ่นจะมาถ่ายรูปเดี๋ยวบ่ยากดอกเดี๋ยวเฮาโบกรถได้อยู่
คุณก็แจ้งมาเสียนั่นน่ะนี่มัน
เออ
ทำมันนั่นกับที่นั่นก็
อ้อ อืม <laughs> เออ ว่ะอ่ะไปนะเดี๋ยวโบกซอยกันนะ เออ พา โบกรถซอยกันตามสัญญาณไฟเอานี่เด้อเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวนี่เปิดเสียงนี่อันนี้ เออ เออแม่เดี๋ยวคอมเมนต์รถสิเลี้ยวมาที่อ้อมมาทางนี้เอาเด้อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้รถมาทางนี้อ้อมมาทางนี้อ่ะ พอรถมาที่คอมเมนต์เลี้ยวขวาให้อ้อมเขานี้ได้ เดี๋ยวเอานี่ก็ได้นี่ ให้มันอ้อมมา เฮ้รถกู้ชีพแล้วมั้งไหม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเข้านี่เลย รถกู้ชีพบ่
แล้วว่าเป็นผู้เดียวอะไรเดี๋ยว
อ้าว โอ้ยมันเป็นรถกู้ชีพ <laughs> อ่าวิไลศิลป์
หน้าแตก เฮ็ดจังไดเราพา มาเราพาไฟแดงมาบ่ฮู้
อืม
ขี่มาบ่มีรถ
ผมก็จะเป็นเยอะ อันนั้นแม่ที่คุณเนี่ยมันตอบแค่นั้นมันไปผมก็ไปแล้วกูยัดให้กับมันข้างล่างแม่เนี่ย รถข้างล่างแม่เนี่ยคุณผู้เดียวใช่ไหม ผมก็ขึ้นไปเนี่ย
มาจอดดีเลยมาจอดดีเลย มาพี่มาพี่มาข้างหน้าเลย ได้ล่ะ เฮ้ยดิบอยมาจอดดีเลยดิ ฮะ มาจอดไกลเลยจะขวางรถเขาเมื่อกี้มาจอดพี่เลย
แรกจะรถ
เนี่ยเขาเขาเล่นนี่เลย โอ้ อะ <laughs> โอ้ เจอหลายเขตอันนี้ใบใบขับขี่ รถยนต์นะครับพี่ รถมอเตอร์ไซค์นี้บนามีเสือลายๆพอละ
เบิ่งก่อน
อันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์อันนี้เจ้าของรถยนต์
ไม่รู้ยังไม่รู้ว่ายังไง
เนี่ยเจ็บผู้หนึ่ง เออเออเดี๋ยวถามก่อน อ่ะพ่อใหญ่เสือลาย อ่ะพี่มาให้ข้อมูลกับร้อยเวรเขาเด้อเออนี่อันนี้ร้อยเวรเด้อเดี๋ยวเพิ่นถามก็ตอบเพิ่นเด้อ เห็นมาละ สด
มอไซค์นี่มันล้มอยู่ไส
ไม่ เห็นอยู่
เห็นอยู่นั่นเลย
แม่นตอนมาก็เห็นจอดอยู่เนี่ยพี่
อันนี้น่าสิร้อย
อยู่เสาเลย
น่าสิร้อย
มาจังไดวะหรือมันอยู่มา พอมาบ่ทันคือกันตอนมาก็เห็นมันจอดอยู่ทางกลางแล้ว เออห้อยใหม่ห้อยเก่า
น่าสิร้อยไม่
เออเนาะ
ให้คนขับรถยนต์น่ะเจ้า ชนกันจุดไหน
ไอ้คุณเนี่ย
ชนกันจุดพุ่นอันนี้คือให้พุ่น รถมอไซค์ไปล้มอยู่ไส
จะใส่
มอช่วงมอไซค์
เออ ไอตอนเห็นเหตุการณ์เนี่ย
ช่วงหลังจากหลังจากชนแล้ว
มาจากไหน
อยู่วางหนีนะแม่นบ่อยู่วางหนีนะ
อืม
ไม่ถึงมันล้มอยู่นั่นบ่
ครับ
อันนี้ห้อยห้อยเก่าบ่
ห้อยยังซะ
บ่รู้เด้อ
เรียบร้อยเนาะ
แต่ คุณรถ เดี๋ยวขี่รถกลับไปโรงพักกับผมนะ โอเค
อืมโอเคปะ
ขี่รถกลับไปรถ
มานี่ปะเอาไป
เพิ่นออกมาตัดหน้าเพิ่นไปก็บ่จัก
เออ
ไปขึ้นรถมารถเข้า
อันนี้